โอ้โต มาแต่ไสอันนี้
ว่า ฮะ แหละ
มาแต่ตลาดบ่นี่
โดย
โอ้ โอ้ จะไปสวรรค์บ่แม่ตู้
โดย
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ชั้นฟ้า
ไปในเมือง สวรรค์กับสวรรค์อยู่
เว้าคือขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ <laughs> เออ สิแกงหน่อไม้บาด
โดย
หน่อไม้ใหม่หรือหน่อไม้อันนั้น
หน่อไม้ใหม่นี่ หน่อไม้เก่านี่ปนกัน
ปนเจือกันไป
ตัวเก่านี่เพิ่นแถม
โอ้ หน่อไม้
น้ำเต้า
โอ้ หมอน้ำเรื่องบ่นี่นะ
พื้น
โอ้ เว้าพื้น เออ
โดย
ถามมื้อนั้นว่าบ่ฮู้เว้าพื้น มื้อนี้ว่าเว้าพื้นให้ฟังบัด
บ่ได้จื่อได้เนาะ
เออ
บัดนี้เพิ่นว่า
เออ
แค่แม่นนั่น เสียงดังจอกๆ หมดนี่ก็แม่นว่า ข้อยเหี่ยวสุดเด้อเพิ่นว่า
เออ ซั่นบ่
นั่นแหละ
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอสนนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมมานี้เนาะ มาเวียกมางานแถวนี้ละพ่อพี่น้องเอ้ย มาแต่แถวบ้านน้องเมย์เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็เลยมาแวะหาทางน้องส้มโอพ่อพี่น้องเอ้ย ไปดินไปหวนน้องเพิ่นคือเก่าเนาะ คือว่าทางช่างเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิมาทาสี ช่างรถเพิ่นก็คาเวียกพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็แนะนำทางสาวนวลมาแล้วเนาะ เป็นมื้อวันคานว่าซั่นเนาะ คานหน้าพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็รอทางเพิ่นพุ้นละเนาะ จั่งใดก็สิมาบอกน้องเพิ่นนำ เรื่องสีทาบ้านเนาะ เดี๋ยวว่า โอ้ย ซื้อสีมาคือสมอยจ้อยเจ็ด <laughs> เพราะว่าช่างเพิ่นคาเวียกพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ทางบ้านเพิ่นพุ้นละ ถ้ารอเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว ก็เพิ่นก็สิมาทางบ้านน้องส้มโอเนาะ โดย จั่งใดเข้าไปหาทางน้องส้มโอน้องหลอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ อยู่ข้างในพุ้นพี่น้องเอ้ย โดย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางน้องส้มโอคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สีบดๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีแสงแดดเนาะ โอ้ แม่เฒ่าเราเฮ็ดหยังเด้เนาะ
สบายดี สบายดี
สบายดี โอ้ย เฮ็ดหยังเด้
หน่อไม้
โอ้โต มาแต่ไสอันนี้
ว่า ฮะ แหละ
มาแต่ตลาดบ่นี่
โดย
โอ้ โอ้ จะไปสวรรค์บ่แม่ตู้
โดย
ไปสวรรค์ ไปสวรรค์
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ชั้นฟ้า
ไปในเมือง สวรรค์กับสวรรค์อยู่
เว้าคือขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ เออสิแกงหน่อไม้บาดนี้
โดย
หน่อไม้ไหม้หรือหน่อไม้อันนั้น
หน่อไม้ใหม่นี่หน่อไม้เก่านี่ปนกัน
อืม ปนเจือกันไป
ตัวเก่านี่เป็นแถม
โอ้หน่อไม้ทงบ่
บ่หน่อไม้
ไม่ไหวเอิง
ธรรมดานี่
อืม หน่อไม้เขาเลี้ยงเด้
โดย
เขาหดเขาปลูกขาย
มันก็เฮา
อืม
เอาแล้วก็ไม้สะพายนี่ได้สองหนอน้อย
อืม
ตัวนั้นให้ก็ได้ขึ้นหนอหนึ่ง
นั่น
<laughs>
หนึ่งหน่อสองหน่อก็เพิ่มกันหลายๆเติบ
โดย เห็นขึ้นกระบิอยู่
อืม อืมน้ำยานาง
โดย
อิหยังน่ะ ปั้นเอา
มือแล้วยองเอา
ยอง
โอ้มือยองเอาคักอะดีเนาะ
โดย
โอ้เหนียวตุ้ยๆมันสิกล้ามแล้วมันตัว
บ่กล้า
บ่
มันขุ่นเด้
ว่าหลายดีสิเจ้า
ยานางใหม่
ยอง อืมยองหลายดี อืม เมื่อยเนาะ ฮ้อนแดดบ่ สบายดี <laughs> นั่งอยู่ห่มผมถามฮ้อนแดดเนาะโอ้ยแดดแด้ว่ะ
แดดไม่มีแดดทางแดดบด
โอ้ย แดดบดฝนตกอยู่บ่บัดนี้
เขาเจ้าว่าฝน เขาเจ้าว่าฝนจะตกว่าซั่น
ฝนตกบ่บัดนี้
จังว่าแล้ว
เพราะว่าน่าจะเป็นวันเสาร์มั้งที่ข่าว สิหนักกว่าเก่าเด้เขาเว้าเตรียมไว้โลด
อ๋อ นั่นแหละมาแล้ว เดี๋ยวมันได้ระเบียง ไก่แล้วบาดนี้อุปโยคไก่แล้วบัดนี้
โอ้ยไก่เฮาก็อยู่ต้นไม้เนาะมื้อน่ะ มันตกแฮงน้ำมันเปียกมันหยังไปอยู่ต้นไม้ตกปุตกปุแล้ว
<laughs> ปีกมันหนักเนาะ
<laughs> มันหนักปีกมัน
<laughs> อันนี้มันทางไข่เพิ่นน่ะติ
<laughs> บ่
ตัวหนึ่งหัน ตัวหนึ่งหันเปียกหมดบาดเอ้าคือเปียกสู่กระดกกระเดียใช่ปะ
อืม อืม
ก็เอาผ้า ขังไว้หันแหละต้มเอาบัดนี้บ่ให้มันอยู่ในไข่มันบัดนี้ให้มันต้มในผ้าแพรบัดนี้ปีกมันแห้ง
อืม อืม
โอ้ย
ไม่นวลเอ่ยกันหน่อยนะ เล่นไปเอาไข่กันหน่อยแจะเสียโป๊ะโป๊ะเนี่ย ไป
แกเสือ
ดู
แกเสือปลาไว้
เนี่ยห้อง
หืม
ห้องดังดัง
คือห้องดังแท้คุณเนาะโยบ่ได้ยินเนาะฝนตก
กันหน่อย
โอ้
ทั้งฝนทั้งลม
เนี่ย
ห้องเบื้องหลังก็บ่ได้ยินได้ถ้าฝนตกน่ะดังสีเด้
หน่อย
ใจเด้มันนวลกะฝนตกมาอุ้ยฝนตกกี่ซื่อใครอยู่แม่ตู้เอ้ย
แม่นลมหั่นติ
ทั้งลมทั้งฝนน่ะโอ้ยพออยากให้อันนั้นน่ะ ตาอุกใจ
ค่ะไม่อยากไปอยาก
เวียงก็บ่ว่าและหลังคาก็รั่ว
ค่ะก็คือกัน
ห้องนี้แหละหัว
หลังคาก็รั่ว ไปอยู่ในเซาเปียกเบิดที่
ห้องนี้แหละหัว
อืม
บ่ได้หาเบิ่งอีกหั้นนะ
ของเจ้ายังสิใครกว่าของเฮาอยู่ มันเป็นลำ
บุคายเป็นไร
หืม
บุคายเป็นไร
มันเป็นอะไรซะ มันไห้มันฮ้อง บ่
อยากให้มัน
ฮะ
บ่อยากให้มันหัว
อ้าวมันก็รั่วแน่แด้บ่บ่มาตรฐานปานใดแหละ
ว่าเลยว่าเพิ่นเป็นอิหยัง
หยังอะ โอ้ย สักแงกๆอยู่พู้
อันใดเอออัน
นั่นแหละ
โตนะคะ
ได้ยินเสียงเงี่ยวปี๊ดปี๊ดทางนี้ว่าทางนั้นแงกๆๆๆไปตู้เหี่ยวบ่
เพิ่นว่า
ต้มหน่อไม้เหี่ยว
คุณรู้ว่า
อืม
เนี่ยน้ำเต้า
อืม
อัน คุณรู้นางอ้วนนี่แหละเขาก็ถือแนวมาแน่เนาะ
อ้าวคนดูนางอ้ว
อัน ยังวะลืมเลย อันนั้นคำยังเพิ่นตัวเด้เพิ่นจองเห็นเด้เพิ่นบ่ให้ผู้ชายลงไป
อืม อืม อืม
ไปเหี่ยวก่อนเพิ่นว่า
อืม
ผัวเพิ่นสิลงไปเหี่ยวบ่ให้ไป เอ้าผัวเลยว่าเหี่ยน้ำเต้าเด้เหี่ยโจโจลบ
อืม โอ้หมอน้ำเรื่องบ่นี่นะ
พื้น
โอ้เว้าพื้นเออ
โดย
ถามมื้อนั้นว่าบ่ฮู้เว้าพื้นมื้อนี้ว่าเว้าพื้นให้ฟังบัดนี้
บ่ได้จื้อได้เนาะ
<laughs> เออ
บัดนี้เพิ่นว่า
เออ
แค่แม่นนั่น เสียงดังจอกๆหมดนี่ก็แม่นว่า ข้อยเหี่ยวสุดเด้อเพิ่นว่า
เออ ซั่นบ่
มันนี่เพิ่นว่าบัดนี้มันหมดเด้บัดน้ำเต้าเด้
อืม
มันจบเด้บัดนี้มันหมดเด้บัดน้ำในน้ำเต้าหมดบัดนี้เพิ่นก็ว่าผัวเพิ่นสิขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
แต่มันผัวเพิ่นปบหนีเด้
อ้าว สร้างว่าเนาะ
ผัวเพิ่นนอนนำมีแต่นอนเด้
เออ
อือหือ
เว้าอันว่าเพิ่นตายเป็นผีแล้วเว้า
กลายเป็นผีแล้ว
โอ้
กระมวลดี
ม่วนดีเนาะอืม
เป็นนั้น เพิ่นนางหลานางรุ่นนี่ก็ น้องขาวเด้
อืม
เอื้อยผดำเนาะ
อืมอย่าดื่นกัน
อย่าลืม
โอ้ส่ำใดพี่น้องกันยังย้านดื่นกันเนาะ
ความขาว นั่นแหละ
เออ
นี่คือบ่ตัด
อันนี้เพิ่นว่า อัน บ่ได้ยากเด้อัน เอื้อยเพิ่นว่าผู้น้อง
อืม
ของน้องแล้วตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่เด้เนาะ
อืม
เพิ่นงามเด้บัดนี้เนาะ เอื้อยแล้วงามขี้ร้ายบัดนี้
อืม
อืม
บ่ได้ถามน้องเฮ็ดได้น้องจังขาวเอ้าบ่ได้ยากเด้เอื้อยเพิ่นว่า
อืม
ตักน้ำมาละลายมาแล้วก็มาต้มต้มแล้วก็มาทอกใส่หางหมูเพิ่นว่า
อืม นอนกิ้งบ่
ก็ นอนกิ้งบัดนี้
โอ้เว้าหางหมูนี่คือสิเป็นอ่างคือสินอนกิ้งแม่นอนก็เลยเว้าลัดซะ <laughs> เออซั่นติ
ไปนวล
ก็ผู้เอื้อย
ก็เฮ็ดแล้วแม่นบ่
เฮ็ดแล้วบัดนี้ผู้เอื้อยก็เลยตายกันแช่หางหมูบัด
อืมเป็นจั่งซั้นเรื่องราวของมัน
เลย ตายคักตายแน่แล้วบัด
นี่แหล้วเพิ่นเว้าอยู่อย่าไปหลงไปเชื่อเนาะ
ตาย นั่นแหละตายแช่หางหมู
ผู้โง่ก็โง่แท้โง่ว่า บอกแนวใดก็ไปแนวนั้น
ไปนวล
นาง
หือ
หลานางรุ่นเด้
สิบอกให้ฟัง
อืม
ผู้เฒ่าอันอยู่ในบ้านอันนะแล้วบอกว่า แมงอัน
มีจังบัดนี้เอ้า
แมงก็แมงหนังงุ่ม
มีหยังบัดนี้
เออแมงหนังงุ่ม
เออแม่งนางงาม
อืม
เออแมงหนังอ่ะ
แมงหน้างุ้มคือแมงหน้าง่ำ
แม่งนาง
เลย แมงหนังเอ๊ะ
นางพี่สังนอเริ่มแล้วอันนี้ก็ได้เริ่มชื่อแล้ว
<laughs>
อันเพิ่นไปหาสอนเด้ยามฝน
เออ
เออเอา
เด้นางเออนางหลานางรุ่น
เอาเอาไผได้สิเว้าบาด
<laughs> คือจวดเลย
เอา
นางหลานางรุ่นเนาะเพิ่นไปสอนเนาะเพิ่นบ่มีศีลมีเสือนุ่ง
อืม อืมเอา
อืม
อืม
แล้ววันนี้หันแม่แต่ตายเนาะ
อืม
ยังแต่เพิ่นโชคเลยเนาะ
น่ะ
แล้วเพิ่นก็ว่า
ตายปะเมื่อแต่ตายปะเครือหูบัด
อืม
เพิ่นเลยก็ตามหูก็บ่เป็นบัดเฮ็ดได้ก็บ่เป็นก็เลยเอายางบองมาทาเครือหูมันเป็นแผ่นเนาะ
อืม
เป็นแผ่นแล้วเพิ่นก็ตัดมานุ่งนุ่งแล้วเพิ่นลงน้ำ <laughs> ก็ออกเลยเนาะยาง
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็ ไปหาสอนมาได้แล้วก็มาจีกระปูเนาะ ทั้งหนาวแน่เพียงไผแน่ค้างตัวเองแน่เด้สินเปื่อยหมด ผู้บ่าวแล้วมาจอบเบิ่งบัดนี้
อืม
มาจอบเบิ่งเลยมาจีกระปูตรงไว้นี่เด้ผู้บ่าวจกตั้งคน จกเอากระปูดิเพิ่นก็หากระปูบ่เห็นแล้วว่านี่
อืม เป็นแต่ของตัวเอง
เห็นแต่ของตัวเอง
<laughs>
ว่าของตัวเองกินกับกระปูมันก็ตีของตัวเอง ผู้บ่าวแล้วว่าเป็นอะไรอันเช้ายังเกาะ เช้ายังแหละเพิ่นว่าเช้าโยโตฮีกินปูเพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นคือสวดอายผู้บ่าวเว้าหั่นผู้บ่าวจกเอากระปูเลย คิดอายตอนนั้นก็งมหน้าโตน้องๆน้ำขี้
โอ
เออ
ต้มเนี่ยก็เป็นแมง้นางงามหน้าเหนียวอันนี้
โอ้เรื่องของมันน่ะ
<laughs> เลย
แนวหนังน้ำ
แมงนางงาม
แต่เพิ่นอายของตัวเอง
อายของตัวเองนะอายผู้บ่าว
อืมไปเลยส่งฝ่ามืออัดหน้าโหลดลงน้ำ
โดดลงน้ำน้องขี้ต้มกลางบ้านเด้
เป็นนี่เป็นแนวหน้างามเลย
เป็นเหนียวนางงามเลยบัดนี้
โอ้เป็นจังซั่นเนาะ
ม่วนดี
เออม่วน
ก็บ่หลอดเล่าให้ฟังขี้มึงก็เลอะจือเลยเนาะ
อืมต้นปลายสาเหตุแม่นน้องดอดเดาให้แม่ย่าพังอันนี้
โดย
โอ
โดยได้เว้าจุเพิ่นพังเล่าจุเพิ่นพังเด้ตะกี้
้ อา อืม ใช้เบิดแล้วบ่ไข่ล่ะส้มโอ
เบิดแล้ว
มาแล้ว
เบิดไตร่นแน่
ไข่มีก็
โดย
กินมื้อจักหน่วยน่ะ
เบิด
ว่า
เออ
มื้อสามหน่วย
แต่ละสามแต่ละก็สี่แต่ว่าแล้วแต่กินนะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
เบิด
มื้อ
บายบาย
อื มปลากระป๋องสองแพ็คหั้นใด
โดย
ประตู
ต้องแพ็คตัวแพ็คเดียวเลย
สองแพ็คได้แม่นเอามาให้แพ็คเดียวซะบ่
เดียว
แพ็คเดียวว่ารุ่นได้สองแพ็ค <laughs>
เบิ่ง
แม็ก
มันลืมแน่
ไข่เดียว
ไข่สอง
ยัง
ไข่ซอง
มาหนึ่ง
โดยหมดแล้ว
พ่อก่อน
เบิดแล้ว
หมดแล้วมา
ข้าวเด้ซะ
เขายังอีกโมงเช้าไปแล้วนี่ละ
อืม อ้าว สร้างมานี่คือสิได้ซื้อเพิ่มได้นี่เนาะ
โดยมือได้นอกไปมา
อ้าว สร้างมาน่ะเป็นมื้ออันน่ะ
หมูเขา
วันคานตามที่ว่าอั่นเราถามเพิ่น
เอาไป
โดย
ก็รอเพิ่นหั้นแหละถ้าว่า
โดย
เป๊ปซี่
มื้อวันคานเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็อาจสิบอกอีก
โดย
อืม พังเบิ่ง ตามเพิ่นบอกว่ามื้อวันคานเด้อเพิ่นว่าอาทิตย์นี้คือสิบ่ได้ไปแหละเพิ่นว่าเพิ่นคาเวียกอยู่
โดย
เราก็รอเพิ่นหั้นแหละ
โดยการเวียกมันก็เฮ็ดเวียกเป็นสำเร็จก่อนก็ได้
เออ เออถ้าเพิ่นแล้วพู้นแหละ
โดย
เราก็ปะไว้นี่แหละ
โดย ยังไงก็สิได้อยู่แล้วเนาะ
โอ้ย ได้อยู่แล้วถ้าแต่เพิ่นทาให้หั้นล่ะ
แม่น เอาเลยโอ้เนี่ยได้เลย
พอดีจะตกในวันเฮา
เออเนี่ยนะ
ตบแมงวันบ่
เฮาว่าสิตบจะตก
ทางอันน่ะเอื้อยหล่าเราบ่ได้มาเอาบ่เบอร์โทรอันว่าหมอนะที่ว่านะ
บ่
บ่
ก็จะลืมเลย มาบ้านเชิญ
จะบ่บอกเรา
ลืมก็ดอกก็ลืม
ให้โทรหาเราหน่อยเด้อ ว่าเฮ็ดมื้อวันศีลผัวเราค่ะ
โดยโดย เออ
คนบ่ไปก็ได้เฮาผากเจ้าเด้อเฮาบ่ได้เข้าไปหาเรา
โดยโดย ลืมเลย
คนบ่ไปก็ได้แต่ว่าเมียเราหากไป
เออ
ไปอันน่ะเหล้าน่ะป้องหนึ่ง เหล้าขาวเฮานี่ป้องหนึ่งถ้าบ่ฮู้อิหยังก็โทรถามเราเองเออ
ลืมยังว่าพี่โอจือสอนกันได้เวลาเรามาน่ะ
แต่ก็ใบปูนอันนี้เคี้ยวเฮานี่ใบปูนนั่นน่ะเขาเอิ้นปูนหยังปูนเหลืองบ่ปูนทองบ่ปูนเหลือง
ผู้
ผู้เดืองเขาเอิ้นน่ะเจ็ดใบ
เหลือง
ใบหนาดเจ็ดใบถ้าบ่มีอยู่พี่ก็ให้ไปเอาแถวลาว เหล้าป้องหนึ่ง แล้วเราสิใส่น้ำ ให้เราบอก แต่ น้ำเหล้าหั้นแหละใส่น้ำเหล้าแต่เอามาทาเอง
ใช่
เราว่าเราโทรมาอยู่น่ะกินนี่ก็นำๆอยู่เฮาโลดบ่จักสิบอกเราแนวใด
ลืมเลยเด้เพิ่นก็ลืมเด้
อืม อืม
งาน งาน
100,000ละวะขายเราบ่ได้ดอก
บอก
อืมแสนเดียว
อยากไป
เพิ่นน้อยว่าเลือดแต่เฮ็ดทานไปใช้หมดเงิน
ไปใส่
อีเพิ่นว่า
อืม บอกเราโลดถ้าว่าบ่เฮ็ดแล้วก็โทรบอกเฮาเฮาสิได้บอกเรา
ได้ สิบอกมันโลกนี่
แล้วก็โทรหาเราเองโลดโทรหาหมอเองว่าเฮ็ดไปบ่ไปก็บอกเราเองโลด โทรหาเฮานำๆอยู่ แต่ว่าถ้าเราก็ถ้าว่าอยากเฮ็ดเราเฮ็ดมื้อวันศีลล่ะว่าวิดวันศีลน่ะมันบ่นั่นนั่นเลยล่ะว่า
แม่นเลย
บ่เข็ดล่ะว่า
เวลา มันศีลน่ะมันบอกเลย
แม่นวันศีลน่ะคือบ่อนมื้อเขาเฮ็ด ปล่อยนั่นเด้มนต์เด้ล่ะว่า มนต์ของน่ะ ถือของผัวเราน่ะ
แม่น เออ เอาคนไปเบิ่งใจคนก็ว่า
เออไปเบิ่งไสก็ว่าของ
แม่น
อืม แล้วเว้าของอันนั้นได้ล่ะว่าคือว่าของเป็นเหล็กได้ล่ะว่า
โอ้
ยันเป็นเหล็กเด้นี่ล่ะว่า
โอ้
ถ้าเจ็บปวดมื้อวันศีลวันพระนั่นน่ะว่า
โอ้
อย่าเขาเอาเหล็กเข้าล่ะว่า
ลอยเลย วิ่ง
แต่ปูใบพลูน่ะหาใบปอดล่ะว่าบ่ให้เอาใบป้องแป้งล่ะว่าเอาใบปอดใบงามๆเลยล่ะว่า เอาว่าเออเดี๋ยวให้เขาโทรไปหาเจ้าหรอก
ลืมได้เพิ่นก็บ่ได้ถามมีแต่อยู่พุ
อืมเอาแนะนำเราต่อบ่ได้บุญ
โดยบ่ได้สิสั่งลูกเพิ่นก่อน
นำกัน อืม เฮาก็
สิสั่งนำลูกเพิ่นจื้อซอยกันเด้อโอ้หลอด
เอออยาก
หืม
จื้อว่าบอกแม่
ให้เราเซาหั้นแหละเฮาก็บอกแนะนำซื่อๆดอก
บอกแม่หลามาหาแน่ ลืม
เอาไปบ่ไปก็อย่าเลาเฮาแนะนำเลย
โดย
อืม
หลอดก็ลืมควรก็จะลืมเฮ้ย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 
อืม
เย็น
เฮ้ย
เย็น
เพิ่นก็มาแกงจะสิแซ่บไปบ่ละ
เออ แซ่บอยู่ดอก ของแท้แน่นอนเลยเนาะส้มโอ ที่ของแท้ๆเขียวๆนี่ น้ำยานัวแหละ
เป็นแซ่บ
งานดองเนี่ยได้
งานดอง
ปืนกับงานดองดองดินอันเจ้าของดิน
เออ
เจ้าของดินเก่า
ผูกแขน
ดองแม่น
อืม
เออเด้อเพิ่นบอกสมโอมีหยังไปเสิร์ฟน้ำนี่เด้อเพิ่นว่าบอกสองสหายเพิ่น
อื มไปเชิบแหละ
โอ้ อะไร
อืม
สาวงามบ้านโพนสิม
อื
<laughs>
ม
บัดนี้พ่อเฒ่าเวียง
บ่าวงามบ้านโพนสิม
พ่อเฒ่าเวียงเพิ่นก็แพงเด้
บ่
โดย
เออ
เขาบ่มีผู้ชาย
อ่า ไปเป็นลูกชายแล้วบ่
ย่างสิไปเฮ็ดร้านไผ่ว่าซั่น
อื
<laughs> ยิงจองเมียนได้
ม หมายปองจองไว้แล้วอะ
อันได้หลานชายเพิ่นบักใหญ่เลย
ยิงเมียและแป้ง
ใหญ่ก็ยากเพิ่นว่าได้
แล้ว ยิงเมียได้
ไปสิอยากเอาผัวเฒ่าเนาะสมโอเออ
แต่ยิงเมียแล้ว
ผัวเฒ่าขี้คร้านเลี้ยงสิดอกสิน้อยดงๆดึงๆ กินแล้วว่าบ่ได้กินโอ้ยตายแล้วเนาะ
โย่ตายแล้วบัดนี้
เมียซ้ำน้อยก็อดบ่ไหวแล้ว หอบเตลิดเติดเตินแล้ว
ออกนำผู้บ่าวเด้อ
โอ้ธรรมดาแล้วเห็นบ่เพลงเขาแต่ง มีเมียเหล็ก <laughs>
มีอัน เป็นหยังเนาะ
เออ
มีเมียเหล็กต้องหมั่นปวดเช็กร่างกายกวดเช็กแล้วอย่าสุขภาพทรุดโทรมอ่อนเพลียเด้
ชื่อ เพลงหยังเนาะ
อืม
อันนี้ฮะ
เอาพี่ตู้จะร้องเพลงให้ฟังหน่อยแล้วมันได้เว้าถึงเพลง
บ่ถนัดปานใดเดี๋ยวนี้
อ้าวบ่ถนัดแต่เก่าเด้
แต่เก่าคันฟังได้
โอ้ฟังได้ฮ้องได้แม่นบ่
ฟังได้ห้องได้แล้วเขาเจ้าห้องไปแล้วเขาก็ห้องนำก้นแล้วได้
โอ้ อื ม
เปิดเพลงเปิดเพลงให้มียา
เดี๋ยวนี้บ่ได้ อันร้านนี่ก็พังแล้วจังได๋หาอันสองคนคือมันจะพังเลยก็สิอันนั้นอยู่ดอก
อื ม อืมอืม กวดเช็กร่างกายแล้วเนาะอ่า
ตกมันควร อย่างน้อย
<laughs>
เขาเดินเมืองเขาตื่มเขาแน่นะ
อืม
ลางเทื่อก็ฮุบอันนั้นอันนี้แล้วให้เฮาบ่เอาหลายเอามาหลายเฮาก็กินบ่ ทันก็เน่า
อืมอืม เอาบ่ได้ใส่น้ำข้าวเบือบ่
ยัง
อืม
กดอันเฮ็ดสุกก่อน
อืมอืม
ต้องปลาแดกก่อนใส่กระเบือ
เอาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ซั่นน่ะ
โดย
อ๋อเนาะส้มโอ
10,000นะ
มาเวียกแถวนี้มื้อนี้ก็มีตู้เอ้ย มาแถวนี้แหละมาเวียกก็เลยแวะมาหาส้มโอ
โดย
เออ ไปตลาดแต่เช้าพุ้น
โดย มานำรถ
ต้องไปหาซื้อแนวกินนี่
โดย
เออ ซื้อบ่ซื้อแนวอื่น ซื้อหน่อไม้
ซื้อหน่อไม้
แนวมันแซ่บคักเนาะ
ซื้อหน่อไม้
เออ เอา เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
โดย
อ่ะ จั่งใดแม่นวล จบคลิปก่อน โดย เนาะ เอา พี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นก็เฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ บ่ได้เข้าไปเจาะของเพิ่น สิขึ้นเฮือนใหม่เด้อบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อเนาะ ก็มีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดคลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี